กีกแฟมจากมาเลเซียครับขับรถข้ามสะพานครับไทยแลนด์เฟสแคนเห็นครับสเปรย์ไปครับยิงล่วงรถครับแล้วไป reload กระสุนจะซ้ำได้หรือเปล่าครับเนี่ยเอาแล้วแวมไพร์จากไทยแลนด์ครับตอนนี้ขับรถไล่ครับ BN จากเวียดนามที่เหลือเพียงคนเดียวครับและตอนนี้เขาลงครับเขาดักยิงครับแล้วแวมไพร์ก็ชนไปครับแวมไพร์เลือดเหลือนิดเดียวใครจะอยู่ใครจะไปครับอินฟินิตี้ไทยแลนด์ครับ kill เยอะจัดครับแซงขึ้นมาเป็น8-7 kill แล้วครับตอนนี้
โอ้โหนี่ฮะเหมือนแข่งกันอยู่2ทีมแล้วตอนนี้แวมไพร์อินฟินนะ ขยับคะแนน kill เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆฮะแล้ว
ระเบิดของวินทอเลสใช้มุมเติร์ดดูอยู่แล้วอยู่ด้วยการตรงนี้วิ่งเข้ามาน็อก
หลายคน ปึ๊บ
ลุ้นจัดๆเลยนะครับกับการแข่งขัน PUBG Mobile SEA Final รอบชิงชนะเลิศรอบสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เป็น 16 ทีมสุดท้ายที่ได้เข้ารอบมาจาก 20 ทีมนะครับก็คือจะแข่งขันทั้งหมด 15 เกมสุดท้ายนะครับแล้วนี่ก็คือเกมที่ 1 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ได้เข้ารอบไปรอในการแข่งขันชิงแชมป์โลกเลยนะครับก็คือ 1 คือเฟสแคนนะครับจากประเทศไทยแลนด์เพราะว่าเขาแข่งขันได้แชมป์ในรอบลีกมานะครับก็คือทั้งหมด 45 เกมครับก็คืออยู่ข้างในเนี้ยนะครับ45 เกมครับเฟสแคนได้แชมป์นะครับก็เลยได้สิทธิ์ไปแข่งชิงแชมป์โลกเลยนะครับแล้วส่วนทีม Infinity Thailand นะครับก็ได้แชมป์ในประเทศไทยนะครับก็เลยได้ตั๋วนะครับไปแข่งชิงแชมป์โลกอีก1ใบนะครับส่วนทีมต่อไปครับทีม Secret นะครับจากประเทศมาเลเซียนะครับก็คือเขาได้แชมป์ในประเทศของเขานั่นเองนะครับส่วนทีมเวียดนามครับก็คือทีม DX นะครับจากประเทศเวียดนามเขาได้แชมป์จากประเทศเขามานะครับแล้วก็ GD นะครับจากอินโดนีเซียนะครับเขาก็ได้แชมป์ในประเทศเขามาเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้นะครับคะแนนตรงนี้นะครับไม่มีผลแล้วนะครับจะล้างลบเป็นศูนย์ใหม่ทั้งหมดครับแล้วก็เอา16ทีมเนี่ยที่ได้เข้ารอบมาเนี่ยมาแข่งขันกันใหม่นะครับทั้งหมด15 เกมนะครับใครที่เป็นอันดับที่1ถึง3นะครับจะได้ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับส่วนทีมที่มีโควต้าอยู่แล้วถ้าเป็นอันติดอันดับ1 2 3 4 อย่างเงี้ยก็คือจะลดหลั่นให้กับทีมถัดไปนั่นเองนะครับทีมไทยนะครับตอนนี้ได้ลงแข่งทั้งหมด5ทีมครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเกมแรกนี้ครับมันจะจบอย่างไรเราไปชมกันเลยครับกับเกมที่1
อยู่ใกล้ๆกับกลางวงนะสำหรับโพชินกิครับผมอ้าวแล้วเฟสแคร์นะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะแล้วแดมรู้นะวิ่งอยู่หรือเปล่าแบบนี้แล้วสเปรย์ไปลูกอุ้ยเอาจัดเลยครับวินเทเลสอ๋อแต่เป็นกอไผ่นะโอ้ช่วยกันนะแล้วได้น็อกดาวน์กิ๊กแฟมมาแล้วยังไงเอ่ยแดมรูทตรงนี้เนียนๆอยู่ในน้ำครับผม โอ้โหไม่รู้ว่าจะเช็คสุดหรือเปล่านะเพราะว่าเหมือนจะเนียนอยู่เหมือนกันนะสำหรับแดมรูทนั่นเอง นี่ฮะ
โอ้โห1 kill แรกครับเฟสแคนในนาทีที่9ครับผมวงดีดเข้าหา
ครับ
MS ชลบุรีกลางวงในเฟสที่3ครับ
ครับ
โอ้ต้องเลือกซะแล้วครับว่าจะเล่นบ้านไหนถ้ายังกักอยู่แบบนี้แล้วมีทีมไหลเข้ามาคนที่กักบ้านอาจจะโดนทิมได้ครับ
ถูกลงล่างซ้ายไปเลยจิ๊กซอ
นี่ไง อุ้ย
นี่อ่ะ
อีเกิลน่ะสวยจัดเลยนะผู้ชมฮะบ้านเก่าของอีโวสวยนะใครไปเล่นตอนนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่
นี่วงเฟสที่4ฮะเฟสที่ดีเฟสที่5ก็อาจจะมีหนีได้เหมือนกันแล้วนี่ไงมาชนจริงๆด้วยฮะทีมซีเคร็ตแต่ว่าเสียด้านของไอช็อตไปก่อนเลยฮะเป็นคิวที่2ของเกมนี้แล้วจัมเปอร์เอา
ใช่ครับผม
reload มาก่อนแล้วชเวฟไปได้ในหน้าของไซเลนครับน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่ง
เอาละฮะ เฟสนี้น่าจะเป็นจังหวะหมูมาและจัมเปอร์น็อกดาวน์จากเลดเฟสไปก่อนด้วยโอ้แล้วแบบนี้ไม่น่ารอดครับอีวอรีบอลได้
เฮ้ยติดไฟ
kill แรกมาแล้วครับจากเลดเฟสตัดภาพมาแวมไพร์กับ BN 3ไซเลนอาจจะเกมไปแวมไพร์4 BN 3โอ้แล้ว BN ต้องเคลื่อนเข้าวงด้วยท่านผู้ชมครับตอนนี้วงกำลังจะบีบในเฟสที่4ครับ
เอาเลยฮะกดกันอยู่แบบนี้นานๆก็ถือว่าไม่เป็นผลดีนะเพราะว่าวงเฟสที่4ค่อนข้างเจ็บอะนี่ฮะปิดไปเรียบร้อย
เกมแรกวงก็เล่นเอาแล้วครับผมตรงนี้ฟุกซีเอสออกมาปิดงานซูโนอาร์ตออกจากเกมครับผมแล้วเรียบร้อยผมเป็น2 kill เมคชัวร์ครับแวมไพร์สปอร์ตครับวงนี้ยังทนได้เล็กน้อยนะแต่หมูเข้าไปเนี่ยจะมีขอบวงรับอยู่หรือไม่ครับผมต้องดูกันไปโอนิกหมูมาลายบนเจอ MSC เล่นขอบวงครับ
โอ้โหแล้วดูว่าแวมไพร์ล่า BN เลยนะตรงนี้โอ้ยอย่างที่บอกนะว่าแต้มคิวเขามีทุกเกมนะทีมนี้ แล้วตามล่าเลยฮะได้บายมาสโตนยังไงเอ่ยแล้วเขาก็โดดลงแบบนี้มีโอกาสสวนแล้วสโตนครึ่งหลอดแล้วโดนแล้วเข้าหัวขึ้นไปโอ้โหเอาจัดเลยฮะแต่เป็นเราเป็นคอนะที่ได้ไปแล้ว BN เรียบร้อยฮะ0 คะแนนเกมนี้
โอ้ต้องชมแวมไพร์ผมเอาอีกแล้วครับผมถึงแม้จะมีการแลกเลือดกลับไปสุดท้ายเขากลับมาครบ4และมี kill 4 kill ในเกมนี้ขึ้นเป็นอันดับที่1ครับ
นี่ฮะตัดมาที่โอ้โห
โอ้แล้ว 2ทางไทยแลนด์
เนิน
3ทีมด้านขวาท่านผู้ชมครับและเป็นดักโดนน็อกดาวน์ไปก่อนจากลักซี่ BTR และสเปรย์ดอกนี้ของปอนไซลากใส่เซมเบ้ไม่น็อกดาวน์ครับผม MSC ลำบากในการรับช่วงต่อแน่นอนและเนตมาลูกนี้เหลือ10เท่านั้นครับผมเป็นนูซี่ฮะ
อุ้ยเน็ต
last shot มาได้เก็บ kill แรกของอินฟินมาครับ
เอาละฮะมีคิวเพิ่มไปฟรีๆนะสำหรับอินฟินยังไงเอ่ยมุมนี้ก็ยังคงยื้อกันไว้อยู่นะเพราะว่าเอ็มเอชบุรีเนี่ยเขาเล่นได้อยู่แล้วนะแต่โอนิกเนี่ยแหละจะมาเข้าทางนี้ครับผมแล้วหมุนซ้ายมาเจอกันหน้าของแวมไพร์แล้วสโตนนะไปได้เซมเบ้น็อกดาวน์ไปฮะแต่ว่ามีเนินปิดอยู่พอดีครับ
โอ้ยเมสซี่รับ2ทางแบบนี้ไม่สวยท่านผู้ชมครับผมมีทั้งทางด้านแวมไพร์และโอนิสปอร์ตไทย3ทีมที่ยังไม่ได้ตั๋วอยู่ตรงนี้แล้วไทยอีก2ทีมที่ได้ตั๋วอยู่ตรงไหนครับ
โอ้โห
โอ้โห
คือแหมกลายเป็นทีมที่ไม่มีตั๋วนี่มารวมกันหมดเลยนะแล้วเจ๊ไปได้ทีจี13น็อกดาวน์ไปฮะ
ใช่ครับผมแล้วระเบิดลูกนี้ของแจ๊สเปอร์ครับผมเหลี่ยมนี่สวยนะครับแต่น้ำหนักจะถึงหรือเปล่าเซมเบ้ลุกขึ้นมาแต่โดนบูโซนเอาไปกินอีกหนึ่งน็อก
อย่าง โอ้โหอีกนิดเดียว
ระเบิดลูกนี้แม่ตกข้างหน้าของแวมไพร์แล้ววงดีดมาเป็นบ้านของ RQ อ้าวอีเกิลอีสปอร์ตสเปย์ดอกนี้ยังไม่ได้วงดีสุดอีกแล้วคุณอาท่านผู้ชมครับ
โอ้โห มีแค่ทีมเดียวฮะเป็น Eagle Esport นะตอนนี้ที่มีสิ่งก่อสร้างอยู่ฮะ สวยๆเลยมุมนี้แต่ว่าโอ้โห3ทีมไทยกระจุกกันอยู่ตรงนี้อีกแล้วฮะแล้วเซมเบ้โดนบูโซนบีบเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใช่โอ้แล้วเมื่อสักครู่นี้ผมมีคนมาแจมใส่โอนิกไปหนึ่งน้องครับผมฟุกเทสตัดซีสกายโอลี่เหลือแค่คนเดียวที่ยืนอยู่เป็นเจฟแล้วดูแวมไพร์จะเดินเครื่องเข้ามาชเวฟโดนตัดน็อกไปเมื่อสักครู่นี้อยู่ระเบิดลูกนี้ของปอนไซปิดเจฟได้ไหมยังไม่ได้ผมแล้วนี่ซี่อยู่ด้านหนึ่งเก็บเฟโดน็อกดาวน์ลงไปครับทีมซีเขตมีประเด็นแล้วเป็นป๊อปฮะเก็บ GZ ออกจากเกมอีกทางด้านหนึ่งดัตคอนนะส่งซีสกายโอลี่ออกจากเกมเช่นเดียวกันปอนไซเดินขึ้นไฮกาวบีเจฟนอนเนียนอยู่ครับ
โอ้โห โดน2ทางเหมือนกันนะสำหรับหน้าโอนิกนะแล้วนี่ฮะแลมโบกินี่ไปได้ทางด้านกอไผ่นะน็อกดาวน์ไปกันแล้วบอลไซไปได้อีปุยโฟไรวอลโอ้ยิงข้ามไปอีกฝั่งเหมือนกันนะแล้วพาราจินไปได้เชเวฟนะลิสไปได้ทางด้านบอลไซสวนขึ้นมา
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยแจสเปอร์
เอ้าแจสเปอร์ ค้างหรือเปล่าท่านผู้ชมครับจังหวะนี้
โอ้ผมว่า
ฟอร์ เหลือเชื่อได้น็อกดาวน์แต่กำลังเสียไปหรือเปล่าคิดไฟ MX โดนน็อกดาวน์จาก KF ครับผมและแจ็คเปอร์เก็บตัวเราจากเกมอาจจะเป็นภาพค้างจาก OB และอีปุยไหลตายไปแล้วจากบูโซนนะเฟสแคนโดนระเบิดลูกนี้มาจากโฟร์แล้ว
เฮ้ยเน็ต
สเปรย์ของป๊อป TS เก็บได้ขอไปผมป๊อป07เก็บฟุก TS ได้เอามารวมกันเจอเด้ลูกนี้น็อกหนึ่งโทนี่เคกำลังจะน็อกสองยังไม่น็อกโทนี่เคจะขึ้นมาได้ดูเลือดของนั่นเฟสแคนกูแล้ววิทยาแถมไปอีกหนึ่งครับ
โอ้โห แล้วเหลือแค่2คนที่ยืนอยู่ตอนนี้อยู่ไฮบอยไปได้มี9 OP อลิสไปได้วินทอเลสโอ้แล้วเคครับไปได้นีซิลจีดีเหมือนกันแล้วปิดออกอย่างไวฮะมุมนี้ทางด้านเฟสแคนยังมีโอกาสชุบขึ้นมาอยู่ครับ
โอ้ตั้งแต่เฟสที่ 4 ขึ้นมาปะทะกันต่อเนื่องทักซี่เก็บเอซิสฟารินน็อกดาวน์ลงไปไลเส้นระเบิดเก็บคาตาซูน็อกอีกหนึ่ง BTR มาดีเกมนี้มีแล้วก็โดนเก็บเกมโดยคิดไฟและเลนเฟสไปได้น็อกดาวน์จากเฟรโดมาไลเส้นระเบิดเก็บคาตาซูซูอีกหนึ่งคิวของ BTR แล้วเป็น
โอ้โห
RQ ได้เฟรโดออกจากเกมไปฟารินโดนเก็บโดยไลเส้นขวาล่าง BTR น็อกอีกหนึ่งนะผู้ชมมาลาบิดโดนแถมจากซาตานและเอซิสจบ 14 ครับ
โอ้ kill feed ขึ้นไม่พักเลยนะอย่างที่เราเห็นนะตอนนี้คือเสียงกระสุนแทบไม่หยุดเลยนะเมื่อสักครู่นี่แล้วอยู่ไฮบอยครับไปได้มี9 OP แล้วนี่อะไรเส้นไปได้โวกี้ OP ครับนี่เนตคืนมาได้ลายเส้นเหมือนกันแล้วก็นันนี่ไปได้โทนี่เคโอ้แล้วปิดออกไปเลยฮะอย่างไวฮะแล้วไปได้กอไผ่ด้วย
คุณอาร์ตครับบ้านกลางวงของ DX เฟสที่ 4 ตรงนี้กลายเป็นขอบวงไปซะแล้วครับผมและ DX ยังรับได้อยู่ อีวอตมาทีมเก็บ 1 เก็บ 2 ส่วนแฟรงกี้กำลังจะขึ้นมาได้ถ้าแลมโบกินี่ปั๊มเลือดขึ้นมาเหลือเคฟคนเดียวใน
โอ้โห
smoke คนเดียวฮะ RQ ดันเข้ามาปิดป๊อปน็อกดาวน์ไปก่อน แล้วเมื่อสักครู่นี้โอนิกยังอยู่ท่านผู้ชมฮะ
โอ้โหบวกกันไม่พักอะไรเนี่ยสตาร์ไปไฟเผาโลแกออกจากเกมไปเป็นบูรูไปได้เลสเฟสนะอีวอสยังไงเอ่ยมุมนี้ยังน็อกดาวน์อยู่แล้วนี่ฮะไปได้เลสเฟสน็อกดาวน์นะแลมโบกินี่ไปได้รีเซิร์คฮะ โอ้แล้วเจ๊ครับไปได้ป๊อปเหมือนกันนูซี่ไปได้สตาร์เนตไปแล้วเนตได้2เลยนะนูซี่ โอ้โหแล้วมุมนี้
โอ้สเปรย์ดอกนี้ยังไงฮะคิวฟีดดีเลย์จัดเหลือ
อุ้ย
11 ทีม 21 อะไรไม่รู้ใครออกไปบ้าง สเปรย์ดอกนี้ของโฟเลเวลยังไม่ได้ครับผมเดบอร์ดออกจากเกมไปแล้ว
วงดีดลงล่างขวาอีกแล้วนะเหมือนอีเกิลสปอร์ตยังอยู่ได้หรือเปล่าแบบนี้
โอ้สวยจัดเดี๋ยวเวียดนาม
ยังไง
อุ้ยดูการรับของ DX เหลือคนเดียวอีโวลีบอลโดนยัดห้องน้ำถ้าเขาอยู่หลังห้องน้ำเขาออกมาปาดเก็บแลมโบกินี่ไม่ได้เรียบร้อยครับผม
แล้วเนต เรียบร้อย อีโวครับผมจบออกไปอันดับที่11หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะตอนนี้คิวฟีดดีเลยอยู่นะ
ใช่ครับผม
นี่ฮะเป็นคอครับนี่ฮะจบอันดับที่11ครับผมมี3คิวด้วยกัน
และอันดับ 10 น่าจะเป็น NMS ชลบุรีครับผมโอนิกหลังจากเหลือคนเดียวลากเข้ามาติด top 9 ครับเจฟ
โอ้โหดึงไว้ดีจัดๆนะแล้วมุมนี้ก็ยังไม่จบนะเฟสแคนกันด้านของโฟร์ไลวอลครับหนูซี่ไปได้ซักซี่น็อกดาวน์ไปยังไงเอ้ยแล้วขับรถชนเลยตรงนี้เอซ่าโอ้โหใจถึงจะจัดแล้วนะเดฟโก้ปิดงานให้ครับผมมุมนี้นูซี่ยังไม่ปล่อยทางด้านของ
ใช่ครับผม
VTR เหมือนกันนะผู้เล่นตอนนี้เหลือ2คนแต่7คิวไปแล้วฮะ
หนูซีระเบิดย้อยๆใส่
อินฟิน
BTR ไปตรงตำแหน่งแล้วเฮ้ย
ได้
ได้สักสี่แล้วโฟเรโอจบอันดับที่
คิวมา
9 มี0 kill ครับ
โอ้โหนี่ฮะเหมือนแข่งกันอยู่2ทีมนะตอนนี้แวมไพร์อินฟินนะขยับคะแนนคิวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมอสไปได้แฟรงกี้น็อกดาวน์ไปครับผม นี้อ้าวแล้วโอนิกฮะลากมาจบที่ top 8ครับผมมี2 kill แล้วนะที่เหลือคนเดียวครับแต่โมกินี่ฮะโดนบูโซนนะบีบออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ครับผม6ทีม17อาร์ไฟครับผมใน phase ที่6อีเกิลนิสปอร์ตภาษีดีสุดครับผมเนื่องจากมีบ้านให้เล่นแล้วเบิร์ดลูกนี้หยอดมาหาฟูกซีเอสน็อกดาวน์แล้วโดนเก็บจากเกมโดยดัตคอนครับผมแวมไพร์เหลือคนเดียวแต่เกมนี้กดไปแล้ว7
โอ้โห
kill ครับอินฟิน2คนแต่เป็นตัวยิงทั้งนั้นเลย
เอาแล้วเห็นเฟสแคน
แล้วโดนปาดมาจากใครยูไฮไปเก็บกอทันนี่ก่อนครับ
แต่โดนสวน เอาฮะมุมนี้นูซี่จะช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าฮะเพราะว่าอยู่ใกล้กับเฟสแคนมากเลยนะ
ระเบิดลูกนี้ยอดหันกอทันนี่ไม่รอดเลยครับกอทันนี่
เรียบร้อยนี่ฮะเป็นคิวทางด้านเฟสแคน
3 kill ครับ อู้แต่เบทิเบตโดนระเบิดของอาซ่าครับผมน็อกดาวน์ลงไประเบิดของวินอเลสใช้มุมเติร์ดดูอยู่แล้วอยู่ด้วยกันตรงนี้วิ่งเข้ามาน็อก
หลายคน ปึ๊บ
ไม่น็อกสเปนลากมาทานเฟอร์ออกซ้ายแวมไพร์จบอันดับที่6มี7 kill ตามด้วยเฟสแค่อันดับที่5ครับ
โอ้โห โอ้โหเดินเครื่องโหดพอสมควรแล้วตอนนี้ RQ
เฮ้ย
เอาแล้วดิ
week 1ในซูเปอร์เวนไม่ได้เข้า week 2 week 3ดีและตรงนี้ grand final เปิดสวย
ไหลยาวหรือเปล่าแบบนี้ดีฮะจบอันดับที่5นะเฟสแคนแล้วนี่ฮะปิดทางด้านของอินฟินตามไปฮะมี8 kill แล้วเกมนี้
โอ้ยกันนิสปอร์ตนะท่านผู้ชมว่าวงหวานเจี๊ยบเลยเกมนี้
ถูกต้องครับผม
อาจจะจบที่3เอานะครับโดนแซนด์วิชจากอีเกิลเวียดนามครับผมและอินโด
เรียบร้อย
RQ ครับ ชอปเปอร์เนี่ยยังจะคานเข้ามาได้แต่ดูเหมือนพวกเขาเลือกจะปล่อยชอปเปอร์เหลือ3คนนะครับ
อุ้ย หัวโผล่หรือเปล่าตรงนี้เดฟโก้
เรียบร้อยอาซ่าออกจากเกมไปชอปเปอร์ก็ไหลตามไปครับผม3 3 1ครับผมว่าลักซี่นอนไปเถอะนอนไปยาวๆได้ที่2ชัวร์
นะให้เขาปะทะกันไปก่อน
นะครับผม
โอ้ยแต่ไม่นอนยาวฮะเอาคิวอย่างที่บอกนะว่ามันค่อนข้างระยะสั้นนะ
นี่ไงไม่นอน
อุ้ยแล้วขึ้นมาแบบนี้เสร็จหรือเปล่าแล้วนี่ไงมีลักซี่จั่วให้ฮะได้บอลเดมอร์ออกไปครับ
ได้มาเป็น7 kill แล้วครับ BTR แล้วกำลังจะได้อีก1 kill เป็น 8 kill ของ
โอ้โห
BTR 3-1อย่าบอกนะ
เฮ้ย ตรงนี้ ผมว่ามีสิทธิ์เหมือนกันนะพี่เดีย
ได้ลุ้นนะ 80-20 ครับเปอร์เซ็นต์ รู้แต่มี option ไหมคือ BTR ลักซี่ไม่มี first aid แล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ยาเลยครับผมจั่วเอา kill ไว้ได้แล้วโดนสวนกลับมาบูโซนเขาเป็นศพของบูโซนชัวร์
โอ้โหเดี๋ยววงมันบีบ
ไม่ยอมไม่ให้แล้วเป็นทางด้าน
เรียบร้อย Eagle Esport
อีเกิลอีสปอร์ตจากเวียดนามครับคว้าไก่แรกในเกม grand final ครับ
โอ้คือถ้าของพอมากกว่านี้นี่ได้ลุ้นเหมือนกันนะสำหรับทางด้าน BTR ครับ เดี๋ยวเป็น Eagle Esport นะได้แชมป์ไปในเกมแรกนะได้มา7 kill ครับผม
วงนะคุณอาร์ต นี่วงบัคเคนมาเลยนะถึง
<laughs>
phase ที่7 phase ที่6
คือต้องได้อะวงแบบนี้นะ
ใช่
อ่ะนี่ครับผมในส่วนของ MVP ฮะเกมที่1นะเป็นทางด้านของ Eagle Esport นะที่คว้าแชมป์ไปนั่นเองฮะมาดูในส่วนของ Head to Head ฮะเป็นทางด้านของ Tefago ฮะจับคู่กับนูซี่นั่นเอง
ครับ
นะครับผม3 kill ต่อ5 kill ฮะแล้วก็เป็น damage เนี่ย915 ต่อ 831 ครับผม
match ranking ครับผมอันดับที่ 1 เป็น Eagle Esport ครับ7 kill 1,880 damage ครับผมอันดับที่ 2 BTR ครับ8 kill ครับผมอันดับที่ 3 ครับ RQ Ryu ครับ10 kill อันดับที่ 4 ครับผม Infinity ครับ8 kill ฮะอันดับที่ 5 Vampire 7 kill อันดับที่ 6 Face Can 3 kill ครับอันดับที่ 7 DX 4 kill
ครับ
อันดับที่ 8 MS ชมบุรี3 kill อันดับที่ 9 Ivory Ball 3 kill เท่ากับ GD อันดับที่ 10 ครับ อันดับที่ 11 Onyx 2 kill ครับผม Eliminate and Damage ครับ ตรงนี้ครับผมแม่กดไปยาวๆเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Eagle Esport RQ ครับผมที่ 1,800 damage ครับผมเกมนี้มี1,000
ครับ
damage เยอะมากนะ
จริงมาดูในส่วนของ match summary ฮะ most damage ครับเป็นทางด้านของเนโฟโก้เกมนี้915 damage ด้วยกันครับนูซี่ตามมาที่831 Lamborghini 740ครับผมลักซี่732ครับในส่วนของ most eliminate ฮะเป็นทางด้านนูซี่ฮะทำได้ดีที่สุดนะ5 kill ครับผมลักซี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนะครับผมอุ้ยวันนี้เฟสแคนเบียร์11นั่นเองนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพี่
นะครับเบียร์อุ้ยวันนี้ทำไมเฟสแคนครับหลังจากได้ตั๋วใบแรกมานะครับมีการปรับเปลี่ยน line up กันเกิดขึ้นด้วยนะครับผมทำไมวันนี้เบียร์ถึงได้ลงเล่นครับเกิดอะไรขึ้นครับ เห็นปกติจะมีแบบพี่โจ้บ้างสลับกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเราอยากลอง อะไรใหม่ๆครับ
ครับ
เออ
นี่รอบ final แล้วยังจะลองแบบลองแผนอีกเหรอ
ลองดิพี่เราต้องเตรียมพร้อมในรอบ global พี่ ว่าอะไรที่มันแบบ
ครับ
ครับมันควรแบบนี้ ใช่
อ๋อคือเราไม่ได้โฟกัสแค่ตอนนี้เราไม่ได้โฟกัสแค่แบบรอบ4 final ว่าจะเฮ้ยต้องเป็นแชมป์ final แล้วแต่เรามองไปถึงทางด้านฝั่งการแข่ง PMGC ที่จะมาถึงเลยว่าเฮ้ยเราอยากจะเข้าไปเล่นในรอบ global มากกว่าถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็ถามว่า
อ๋อ
โฟกัสไหมก็โฟกัสเหมือนกันครับก็ทำให้เต็มที่เหมือนเดิมแต่ก็แบบเตรียมอะไรให้มันแบบพร้อมในรอบของ global มากกว่าครับ
ครับ ก็เอาเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการเตรียมพร้อมเป็นการรอบฝีมือรอรอบ global ที่กำลังจะมาถึงนะครับอุ้ยน่าสนใจอ่ะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แบบหลายๆทีมอาจจะมองอย่างผมคิดว่าอินฟินอะไรเงี้ยเป็นต้นนะเขาน่าจะมองว่าอยากจะได้เป็นแบบ
ใช่
เป็นแชมป์ซีสักครั้งหนึ่งนะครับเหมือนแบบป้องกันแชมป์อะไรเงี้ยนะครับผมแต่เฟสแคนเราเป้าหมายคือเรามองเลยไปอีกเนี่ยเลยไปจนถึงแบบการแข่งขัน PMGC เลย
มอง เรา มองเลยไหมเรามองว่าเราเตรียมตัวให้พร้อมดีกว่าครับแต่ในถ้วยซีเราก็อยากได้อยู่ครับเราก็อยากได้แบบ
ครับ
เป็น trophy ของแชมป์ซีเหมือนกันครับประมาณนี้
ก็คือเราก็อยากได้ก็คือผลพลอยได้แหละนะครับแต่ว่าเราอาจจะโฟกัสไกลไปหน่อยนะตอนนี้คือมองไปถึง PMGC แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับมันจะได้เป็นแรงที่แบบ เป็นแรงผลักดันในการเล่นนะฮะ
ครับ
นะครับโอ้โหนะครับผมแล้วหลังจากที่เราได้ตั๋วมานี่เป็นไงบ้างครับหลังจากแบบได้ตั๋วเฉลิมฉลองกันมาพักผ่อนไป1อาทิตย์ตรงนี้
เนี่ย
reset เตรียมพร้อมอะไรกันใหม่หรือยังครับ
เราไม่ได้พักผ่อนเป็นหนึ่งอาทิตย์ครับเราพักผ่อนเป็นหนึ่งวันครับ
อย่างนั้นเลย
เราต้องคือต่อให้เราได้ตั๋วเราก็แบบต้องเตรียมพร้อมให้เต็มที่ครับเราไม่แบบ
ครับผม เรียกได้ว่าพร้อมตลอดเวลานั่นเองนะครับ
เราก็อยากทำข้างหน้าให้ทำข้างหน้าให้มันดีดีก่อนครับ
ที่หยุดไปนี่คือซ้อมทุกวันเลย
ใช่ ก็ซ้อมมีพักแค่วันจันทร์วันเดียว
พักวันจันทร์วันเดียวคือเป็นแบบเหมือนเพิ่งแข่งจบมา rest หน่อยแล้วก็ที่เหลือก็คือซ้อมยาวเลย
ใช่ แบบ ก็ให้แบบ relax นิดนึง
อย่างเมื่อวานนี้ก็ซ้อมเหรอครับไม่มีแบบพักก่อนแข่งนิดนึงไม่มีเลยเหรอ
ใช่ครับซ้อมยาว ไม่พักครับซ้อมครับ
โอ้
ซ้อมดูว่าเรา
นะครับผม
แบบจุดเด่นเราเป็นอะไรเราควรเสริมจุดไหนแค่นั้น
เรียกได้ว่าพร้อมที่จะ fight ต่อนั่นเอง
ประมาณนี้
นะครับก็เป็นกำลังใจให้เฟสแคนครับผมในการเล่นต่อครับเป้าหมายเรียกได้ว่าโอ้โหยิ่งใหญ่แล้วก็ไกลจริงๆกับทางด้านการแข่งขัน PMGC ที่จะมาถึงนี่ฮะและประเด็นคือเราทำได้แล้วด้วยนะครับเหลือแค่ไปเล่นต่อในรอบ PMGC นี่แหละนะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจตัวแทนไทยอีกหนึ่งทีมแล้วกันนะครับร่วมกับทางด้านอินฟินที่เข้าไปเล่นในระดับ global นั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณ
ครับผม ครับ
B11 แล้วก็เฟสแคนมากๆครับขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณขอบคุณพี่บีมากครับ
ขอบคุณครับ